อัสสลามุอะลัยกุมครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกพิกัดที่พักมุสลิม ใจกลางอ่าวนางเลยนะครับ นี่ที่นี่เลย Andaman Pearl Resort คือเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลย ตรงกลางอ่ะจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาอ่ะวิวดีมาก คือตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบบรรยากาศดีสุดๆเลยนะ และคือห้องพักเขาอ่ะเป็นแบบตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะครับ มีห้องหลาย type หลายประเภทมากๆเลยนะ ตั้งแต่ deluxe standard ไล่ขึ้นไป แล้วห้องพักของผมนะ คือห้องนี้เลย คือออกมาจากห้องพักอ่ะกระโดดลงสระน้ำได้เลยนะ
นี่ห้องเขามีกิบลัตบอกทิศละหมาดด้วย
ตื่นเช้ามาพาลูกๆ เด็กๆมานะครับ กระโดดลงน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วก็อาหารเช้าของเขานะ คือโซนนี้เลยขนมปังฝอยทองบราวนี่แล้วก็ขนมปังคือขนมปังอ่ะใครที่อยากปิ้งก็คือเอามาปิ้งตรงจุดนี้ได้เลย คืออาหารเช้าของเขาอ่ะก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรอบนี้ที่ผมมาก็คือใครอยากกินข้าวก็คือมีเป็นพะแนงไก่ด้วยส่วนเด็กๆที่มานะไส้กรอกโบโลน่านี่คือแบบน่าจะถูกใจนะครับแนะนำว่าให้จองพร้อมอาหารเช้านะ เพราะว่าเอาจริงคือเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งอ่ะได้กินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์บิสมิลลาห์ โอเคครับ เอาเป็นว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ผมแนะนำที่นี่เลย Andaman Pearl Resort ราคาเริ่มต้นของที่เนี่ย พัน บาท ใกล้กับจุดท่องเที่ยวรวมถึงมัสยิดอ่าวนางด้วยนะ ที่เนี่ยเขามีโปรแกรมเที่ยวด้วย มาเที่ยวอ่าวนางแล้วไม่รู้อยากจะเที่ยวที่ไหน เขามีโปรแกรมแบบดำน้ำไปเกาะพีพีไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คลิปหน้าผมจะพาไปพักที่ไหนต่อ รอเลยครับ